ในด้านอารมณ์นะคะ นะคะในด้านอารมณ์รู้เท่าตามทัน ในเรื่องอารมณ์ตัวเองว่าใจร้อน ขี้น้อยใจ ขี้โมโหโน่นนั่นนี่นะคะแล้วนะคะมารู้จักในเรื่องเราว่าต้องรักษาสภาวะอารมณ์ เพราะอารมณ์เป็นตัวกำหนดอนาคต แล้วมีหลักคิดในเรื่องเรา 17 วินาทีเข้ามา และรู้ได้ว่าถ้าอารมณ์เสีย อารมณ์ไม่ดี อารมณ์น้อยใจต้องดับให้ได้ก่อน 17 วินาที นั่นก็ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นมากกว่านะคะไหนๆแล้ว ไม่รู้จะให้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเมื่อไหร่คุณตามทันอารมณ์ตัวคุณนะคะคุณรู้ว่าตัวอารมณ์มันเป็นตัวกำหนดอนาคต รู้ได้เช่นนั้นนะคะคุณตามรู้ตามทันอารมณ์คุณได้นะคะนี่ยิ่งกว่า 100% เพราะอารมณ์ตัวนั้นมันคือ